สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันอังคาร แล้ววันเวลาล่วงเลยผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ ใช่ไหมครับทุกคน วันเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน แล้วก็แก่ขึ้น ไปทุกวันทุกวันนะครับ และเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เราจะมีชีวิตได้อีก นานแค่ไหนนะครับ อ่า ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วก็ในช่วงที่เรายังมี ลมหายใจมีชีวิต สามารถสร้างคุณงามความดีได้อยู่ ก็ให้เร่งกันสร้างคุณงามความดีกันนะครับ สิ่งไหนเป็นบุญให้จงรีบทำ ทำกับพระในบ้าน พระอรหันต์ในบ้าน ทำกับพ่อแม่ ทำ กับพระ ทำกับผู้ที่ยากไร้กว่าเรา โดยการให้ทาน ให้มีศีล มีภาวนา วิปัสสนา ประกอบควบคู่ไปกับการใช้ชีวิต ประจำวันของเรากันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอมาส่งกำลังใจ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นเพื่อนกัน เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ สวัสดีครับ